คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ แม่หญิง บารมีพารวย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่องที่จะทำให้คุณรวย ขอให้รวยๆเฮงๆ ในงวดนี้นะคะ เมื่อวานแอดก็หยุดไป1วันนะ เพราะไม่มีแนวทางที่น่าสนใจ สำหรับคลิปนี้ มีแนวทางเลขเด็ดจากมาหาโชค เข้ามาแล้ว2งวดนะคะ และระพีพงษ์งวดที่ผ่านมาก็ทำผลงานไว้ได้ดีเลยค่ะ พร้อมสถิติย้อนหลัง ถ้าพร้อมจะรวยกันแล้ว ก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากแอดมาหาโชคนะคะ สถิติย้อนหลัง2งวด 1 ตุลาคมให้ 02 กับ 66 เข้าทั้งบนและล่างเลยค่ะ 16 ตุลาคมให้ 44 ออก 44 ลงล่างค่ะ ก็ถือว่าเป็นสำนักที่น่าติดตามเลยนะ และสำหรับงวดนี้ แอดมาหาโชค ก็ให้มาแล้วนะคะ 1 พฤศจิกายน 2566 ให้ 41 61 01 07 47 และ 67 น่าจะเน้นที่ 41 กับ 61 นะคะ ดูจากความบิ๊กเบิ้มแล้ว สำหรับเลข 41 ก็ตรงกันเลยกับเลขของผีน้อยให้โชค และเลข 61 ก็ยังตรงกันกับหนุ่มเหนือ และพี่ต้อยพี่ประกายด้วยค่ะ ก็เป็นเลขสวยอยู่นะ ยังไงก็ขอให้เข้าต่อเนื่องเป็นงวดที่3เลยนะคะ มาลุ้นกันว่า เลขของมาหาโชค จะมอบโชคให้เราไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปต่อกันด้วยเลขของแอดระพีพงษ์งวดที่ผ่านมาก็ทำผลงานไว้ได้ดีเลยค่ะ ให้ 64 ออก 46 นะคะ สำหรับงวดนี้แอดระพีพงษ์ก็ให้มาแล้วนะคะ 1 พฤศจิกายน 2566 ให้เลข 2 ตัว 03 06 07 14 15 และ 16 ให้ 2 ตัวเน้นๆ 04 กับ 05 นะคะ ซึ่งเลข 14 16 และ 07 ก็ตรงกันเลยกับเลขของมาหาโชค สำหรับเลข 03 04 05 และ 07 ก็ยังตรงกันกับเลขของแอดใต้ฟ้าด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่า เลขของแอดระพีพงศ์จะเข้าต่อเนื่องเป็นงวดที่ 2 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ